สวัสดีค่ะจ๋าทารอตสวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึง เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ จ๋ารับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ID ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จ๋าทิ้งเอาไว้ให้นะคะ เรามาดูพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาในตอนนี้กัน ราชาถือดาบ จ๋ารู้สึกว่าเขามีความหงุดหงิด มีความหงุดหงิด มีความโกรธ มีความไม่พอใจคุณ แต่เขาพยายามสะกดเก็บอารมณ์ตัวเองเอาไว้ และมันเป็นพลังงานของการอยากพุ่งเข้ามาเคลียร์ใจเคลียร์ประเด็นกับคุณ แสดงว่าเขาต้องไปเห็นหรือไปรู้สึกว่าคุณกำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันผิดปกติ หรือทำให้เขามีความร้อนใจ มีความทุกข์ใจ มีความไม่สบายใจ แต่เขายังไม่ออกอาการนะคะ เขาพยายามเก็บความโกรธ ความหงุดหงิด ความไม่พอใจของคุณเอาไว้ แต่อีกใจหนึ่งตอนนี้อยากพุ่งเข้ามาถามคุณมากเลยว่าคุณทำแบบนี้ไปทำไม ทำไมคุณทำแบบนี้ หรือสิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขาคิดมันคืออะไร คนคนนี้ใจร้อนแต่พยายามเก็บสะกดอารมณ์ตัวเองเอาไว้นะคะ เด็กถือเหรียญ และสาเหตุที่เขาพยายามไม่แสดงออกว่าเขากำลังโกรธหรือไม่พอใจอะไรในตัวคุณ พ่อจ๋ารู้สึกว่า เขาอยากทำให้ตัวเองนิ่ง อยากทำให้ตัวเองสงบมากกว่านี้ แล้วถึงจะเริ่มต้นเปิดประเด็น เปิดสิ่งที่ค้างคาใจแล้วถามคุณ เขาไม่อยากใช้ความหงุดหงิดใช้ความโมโห หรือใช้ความไม่พอใจของตัวเองในการพูดคุยกับคุณ ซึ่งจ๋ามองว่าเขาแคร์ความรู้สึกของคุณนะคะ เขารู้ดีว่าเขาเป็นคนที่เวลาพูดอะไรในตอนที่โมโหหรือหัวร้อนหรือใจร้อนเนี่ย เขามักจะใช้คำพูดแรงๆทำร้ายจิตใจคนอื่นอยู่เสมอ แต่ในตอนนี้เขาไม่อยากทำแบบนั้น เขาไม่อยากให้คุณรู้สึกแย่กับเขา เขาเลยพยายามทำให้ตัวเองใจเย็นลง และมีเหตุผลมากพอที่จะรับฟัง มีเหตุผลมากพอที่จะพูดอะไรกับคุณ แล้วเขาจะทักทายหรือติดต่อคุณมาในวันที่เขานิ่งกว่านี้นะคะ 8 ดาบ แต่เขาอึดอัดมากนะคะ เพราะตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณ คุณหวงเนื้อหวงตัว คุณมีพื้นที่ของคุณ คุณเหมือนคนที่มีโลกอีกใบหนึ่งที่เขาไม่รู้ว่าคุณซ่อนอะไรไว้ในนั้น เขาไม่รู้เลยว่าตอนนี้คุณแอบทำอะไรอยู่ หรือคุณพยายามทำอะไรไม่ให้เขารู้ มันเหมือนคนที่สงสัยในความเป็นคุณมากๆนะคะ เพราะที่ผ่านมาคุณทำอะไรหรือคุณเป็นอะไรคุณมักจะเปิดเผย แล้วเขาจะรู้หมดว่าตอนนี้คุณคิดอะไร คุณกำลังจะทำอะไร แต่ณปัจจุบันเขาเดาไม่ถูกเลยว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ และคุณปกปิดอะไรเขาบ้าง เพราะคุณไม่มีท่าทีที่เหมือนเดิมจริงๆ คุณไม่ได้พูดคุยกับเขาเหมือนในอดีต คุณไม่ได้บอกเขาทุกเรื่องเหมือนแบบที่เคยเป็น มันเลยทำให้เขาค่อนข้างหงุดหงิดกังวลใจมากนะคะ ถึงแม้เขาจะยังรู้สึกว่าคุณยังอยู่ตรงนี้ แต่คุณเริ่มมีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป เด็กถือดาบพลังงานของคนนี้เป็นพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ จะรู้สึกว่าไม่นานแล้วล่ะค่ะ เพราะความหงุดหงิดความกังวลใจและความอึดอัดที่เขามีอยู่ในตอนนี้ มันจะทำให้เขาต้องรีบติดต่อคุณมาหรือติดต่อมาพูดมาคุย คนคนนี้อาจจะติดต่อคุณมาผ่านโลกออนไลน์ก่อน อาจจะทักแชทคุณมา อาจจะโทรวิดีโอคอลมา เพื่อมาถามไถ่ถึงสิ่งที่มันคาใจเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือคุณกำลังทำอะไรอยู่ จ๋ามองว่าไม่เกิน 1 เดือนนับจากนี้นะคะ คนคนนี้จะทนไม่ไหวแล้ว จะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ได้มีการ ถามคุณถึงสิ่งที่ค้างคาใจ 1 ถ้วย เพราะคนคนนี้จริงๆแล้วเขารักคุณนะคะ เขารักคุณ คนคนนี้รักคุณมาก แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่จริงหรอก เขาไม่ได้รักคุณหรอก เพราะคุณไม่เคยสัมผัสเลยว่าเขายังรักคุณอยู่ เขาอาจจะเคยรักคุณ แต่วันนี้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ใช่แล้ว เขาไม่ได้รักคุณเหมือนที่เคย แต่จริงๆแล้วคนคนนี้รักคุณมากนะคะ และยังต้องการ และยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตเหมือนเดิม The Hangman จ๋าเห็นแต่ความอึดอัดใจของเขาจ๋าไม่รู้นะคะว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ที่ทำให้เขาสงสัยหรือหงุดหงิด และมีความกังวลใจได้ขนาดนี้ คนคนนี้จากที่ไม่เคยระแวงสงสัยอะไรคุณเลย ตอนนี้เขาเริ่มนิ่งไม่ไหว เริ่มอยู่ไม่ได้ เริ่มอึดอัดกับสิ่งที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับรู้ มันทำให้เขาคิดไปสละตะ มันทำให้เขาคิดมากคิดหมายมากๆเลยนะคะในตอนนี้ 10 ถ้วย จริงๆนะคะ คนคนนี้รักคุณ รักคุณมากกว่าที่คุณคิด เขาอาจจะไม่พูด หรือการกระทำของเขาบางคนอาจจะสวนทาง เขาอาจจะไม่เคยแสดงออกให้คุณรู้เลยว่าเขารักคุณมากแค่ไหน แต่ขึ้นมาทั้ง1ถ้วยและ10ถ้วย คนคนนี้ไม่ได้แค่รักคุณไปวันๆ แต่เขามองนะคะ มองอนาคตร่วมกันกับคุณ เขายังมองว่าวันหนึ่งเขาอยากให้คุณเป็น ภรรยาหรือสามีของเขา ถ้าหากเขาต้องแต่งงานหรือต้องอยู่กินกับใคร เขาอยากให้คนคนนั้นเป็นคุณ คุณคือคนที่จะให้กำเนิดหรือเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกเขา เขาไม่เคยคิดที่จะให้ใครมาอยู่จุดนี้เลยนะคะ ราชินีถือถ้วย เพราะคุณเป็นคนที่รักเขาจากใจจริง คุณเป็นคนที่รักเขา ให้ความรัก ให้ความห่วงใย ให้ความใส่ใจ ในแบบที่เขาไม่เคยได้รับจากใคร ความรักที่คุณมีให้กับเขามันเป็นความรักที่ไม่เคยหวังผลตอบแทน และเป็นความรักที่ไม่เคยเรียกร้องอะไรเลย นอกจากสิทธิพื้นฐานของคนรัก สิ่งที่คนรักพึงจะมีให้กัน ดังนั้นนะคะ เขารักคุณเพราะสิ่งที่คุณเป็น เขารักคุณเพราะคุณรักเขาจากใจจริง และความรักที่เขาได้จากคุณเขาไม่เคยได้รับจากใครแม้แต่กระทั่งครอบครัวหรือพ่อแม่ ดังนั้นคนคนนี้เขาถึงยึดติดผูกติดกับคุณมาก และรักคุณมากกว่าที่คุณคิดเอาไว้ นอกจากจะมี10ถ้วยยังมี10เหรียญ เขามองคุณเป็นคนในครอบครัวจริงๆนะคะ เขาไม่ได้มองเห็นคุณเป็นของตาย ไม่ได้มองเห็นคุณเป็นบ้าน แต่เขามองเห็นคุณเป็นครอบครัว คนที่สำคัญ คนที่เขาเก็บอยู่ในความทรงจำเสมอ ถึงเขาจะไม่ได้พูด ไม่ได้บอกกับคุณ แต่จิตใต้สำนึกของเขาหรือสมองของเขา เขารู้อยู่เสมอ รู้อยู่แก่ใจว่าคุณสำคัญกับเขามากแค่ไหน คุณคือครอบครัวของเขา บางคนเขาอาจจะคิดด้วยซ้ำว่าคุณเป็นครอบครัวเพียงคนเดียวของเขา คนอื่นอาจจะไม่ได้ผูกพันเท่ากับคุณเลย คนคนนี้เขารักเขาผูกพันกับคุณมากๆนะคะ 3ถ้วย เขายังอยากกลับมามีเวลาดีๆร่วมกันกับคุณ แสดงว่าช่วงนี้คุณกับเขา ห่างหายกันไปแล้วหรือไม่ได้พูดจากันดีๆมานานมากแล้ว เขาถึงต้องการอยากมีช่วงเวลาดีๆของเรา เขาอยากออกไปงานเลี้ยงสังสรรค์กับคุณ เขาอยากพาคุณออกไปหาเพื่อนเขา เขาอยากเข้ามาในสังคมของเพื่อนคุณ คนคนนี้นะคะ เขาอยากมีช่วงเวลาดีๆกับคุณแบบในอดีต แบบที่เขาเป็นคนที่ คุณกล้าแนะนำหรือคุณอยากแนะนำเขาให้กับคนอื่นรู้จัก คนคนนี้เขาโหยหาช่วงเวลานั้นมากนะคะ 7ไม้เท้า แต่ว่าบางทีอาจจะไม่ถึง1เดือนนะคะ บางทีภายใน7วันหรือ1สัปดาห์นับจากนี้ คนคนนี้อาจจะกลับเข้ามาพูดคุยกับคุณเคลียร์ใจเคลียร์ประเด็นถามในสิ่งที่เขาสงสัย ถามในสิ่งที่เขาคิดว่าคุณกำลังแอบทำอะไรอยู่ เขาจะไม่ยอมปล่อยให้เวลามันผ่านไปเนิ่นนานอย่างนี้ เพราะเขามีแต่ความอึดอัดกังวลใจ ดังนั้นภายใน7วันหรือ1สัปดาห์ แต่ไม่เกิน1เดือนนับจากนี้ คนคนนี้กำลังจะทำบางสิ่งบางอย่างและ take action เข้ามาหาคุณนะคะ The Fool จริงๆเขาเป็นคนที่รักอิสระ แล้วหลายๆครั้งเขาก็คิดที่จะ move on จากคุณนะคะ คนคนนี้คิดจะ move on จากคุณแต่ไปไม่รอด เพราะเขารักคุณมาก เขารักคุณมาก เขามองเห็นคุณเป็นคนในครอบครัว แต่ความที่เขายังเป็นเด็ก มันก็เลยมีบางครั้งที่เขาอยากไปตามหาชีวิต ไปตามหาความรัก ไปตามหาอนาคตของตัวเอง แต่พอเขาเดินออกจากคุณไป เขากลับกลัว กลัวที่จะต้องไปเริ่มต้นใหม่ กลัวที่จะต้องไปเริ่มต้นกับคนอื่น กลัวว่าจะไม่มีใครดีเท่ากับคุณ หลายๆครั้งเขาไปลองเปิดใจ เปิดโอกาสให้ตัวเองแล้ว แต่สุดท้ายเขาก็ห่วงคุณ เขาห่วงความรู้สึกของคุณมากๆนะคะ เขากลัวว่าถ้าหากคุณรู้ หรือคุณไปเห็นอะไรมาเกี่ยวกับเขา มันจะทำให้คุณไม่สบายใจ ดังนั้นคนคนนี้เคยคิดที่จะ move on จากคุณ เคยคิดที่จะไปจากคุณจริงๆ แต่ไปไม่รอด และเขาจะกลับมาเพราะเขารักและผูกพันกับคุณมากกว่าที่คุณคิด เดี๋ยวจ๋าจะเปิดเพิ่มให้อีก 6 ใบนะคะ ดูว่าอะไรที่เขามีความกังวลใจ อะไรที่ทำให้เขาคิดมากคิดหนักเกี่ยวกับเรื่องของคุณ จนทำให้เขารู้สึกว่าเขาช้าไม่ได้ เขาต้องรีบทำอะไรบางอย่าง เรามาดูนะคะว่าเขาเห็นอะไรหรือคิดอะไร Hermit เขาแอบส่องแอบมองคุณหนักมาก เขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณดูเปลี่ยนแปลงไป คุณดูไม่เหมือนเดิม คุณอาจจะยังอยู่ที่เดิม คุณอาจจะยังอยู่จุดเดิม แต่ว่าพฤติกรรมท่าทีหรือการแสดงออกของคุณบางอย่าง มันดูแตกต่าง มันดูไม่เหมือนในแบบที่เขาเคยเห็นมาโดยตลอด ดังนั้นตอนนี้นะคะ คนคนนี้แอบส่องแอบมองมากและคิดหนักมาก แล้วพยายามเอาพฤติกรรมหรือการกระทำของคุณในปัจจุบันมาเทียบกับสิ่งที่เขาเคยรู้จักคุณ ว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง เพราะการกระทำของคุณในตอนนี้มันค่อนข้างส่งผลส่งกระทบต่อจิตใจของเขาพอสมควร สี่ไม้เท้า เขารู้สึกว่ามีคนกำลังเข้ามาจีบคุณ แล้วคุณก็ยินดีให้คนคนนั้นเข้ามาจีบคุณด้วย คุณอาจจะแสดงออกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าฉันกำลังมีคนใหม่เข้ามานะ ฉันกำลังมีคนมาจีบนะ ฉันกำลังมีคนเอาของมาให้ มีคนมีหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณ ไม่ว่าจะความรู้สึกหรือสิ่งของ คุณอาจจะโพสต์อะไรลงโซเชียล หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในโซเชียล แล้วสิ่งนี้มันทำให้เขาคิดมากว่าใครกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือคุณเปิดโอกาสให้กับใคร เพราะคุณไม่เคยเปิดโอกาสให้ใครเลย แต่การที่เขาเห็นโซเชียลของคุณในตอนนี้ หรือเห็นชีวิตของคุณในตอนนี้ เขารู้สึกว่าคุณกำลังเปิดโอกาสให้ใครบางคนเข้ามา Temperance และพฤติกรรมของคุณเปลี่ยนแปลงไปมาก คุณไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจเขาเลย เมื่อก่อนต่อให้เขาไม่น่ารักยังไง เขาทักทายคุณมาหลังจากห่างหายไปนาน คุณก็ยังจะพูดจะคุยกับเขา แต่ตอนนี้คุณนิ่งเฉย คุณไม่ตอบ คุณตอบบ้างไม่ตอบบ้าง ตอบแบบเฉยชาบ้าง แต่กลับไปแสดงออกถึงการขอบคุณใครบางคน หรือการแสดงออกเหมือนกับมีใคร เหมือนกับคุณกำลังแอบคุยกับใครอยู่ ซึ่งจะใช้คำว่าแอบก็ไม่ได้ เพราะคุณกับเขาในตอนนี้จะมองว่าไม่ได้มีความผูกพัน ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันแล้ว เพราะมันมี The Fool เพียงแต่เขาไปไม่รอดแล้วเขากลับมา พฤติกรรมของคุณมันเปลี่ยนแปลงไปจากที่ไม่เคยพูดคุยกับใคร ไม่เคยโพสต์อะไรในโซเชียลแปลกๆ แต่ตอนนี้สิ่งที่เขาเห็นมันทำให้เขากังวล ว่าคุณกำลังมีคนใหม่เข้ามา สี่เหรียญ แล้วสิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้มันกระตุ้นความรู้สึกของเขาให้เขารู้สึกว่าคุณคือสิ่งที่เขาหวงแหน คุณคือคนที่เขาอยากรักษาและเขาจะไม่ยอมเสียคุณไป คนคนนี้เขาหวงแหนและโหยหาคุณมากนะคะ คุณเป็นคนสำคัญ เป็นของสำคัญของเขา เขาจะไม่ยอมเสียคุณไป ดังนั้นมันถึงมีพลังงานอยากพุ่งเข้าหาคุณ อยากทักทายมา อยากมาถามไถ่ อยากทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้คุณหลุดมือหรือหายไปไหน เพราะคุณเป็นสิ่งที่เขากอดเก็บไว้จริงๆ สี่ถ้วยชัดเจนค่ะ อาการที่เขาอึดอัด อาการที่เขาหงุดหงิดงุ่นง่าน ทำอะไรไม่ถูกในตอนนี้ เพราะเขารู้สึกว่ากำลังมีคนมาหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณ และท่าทีของคุณดูเหมือนคนที่จะเปิดโอกาสให้กับคนคนนั้นด้วย มันทำให้เขาคิดมากว่าคนคนนั้นคือใคร เป็นคนที่เขารู้จักไหม แล้วเขาโผล่มาจากไหน ผู้ชายหรือผู้หญิงคนนั้นโผล่มาจากไหน ทำไมจู่ๆเข้ามาแทรกกลาง ทำไมจู่ๆมาจีบคุณ คนคนนี้เริ่มคิดมากเรื่องนี้ แสดงว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้ความเปลี่ยนแปลง หรือสิ่งที่เขาคิดว่าคุณแอบทำอะไรอยู่ นั่นคือการที่คุณคุยกับใครหรือกำลังเปิดโอกาสให้ใครบางคนเข้ามาในชีวิต เก้าไม้เท้า และสิ่งที่เขาจะทำคือ เข้ามาปกป้องรักษาครอบครัวและบ้านของเขา เขาจะไม่ยอมให้คุณไปเริ่มต้นใหม่กับใครแน่นอนค่ะ เขาจะกลับมาเร็วที่สุดภายใน 7 วัน 1 สัปดาห์ แต่ไม่เกิน 1 เดือนนับจากนี้ หรือช้าที่สุดนะคะ ไม่เกินเดือนธันวาคม เพราะเขากลัว กลัวว่าคนใหม่จะเข้ามาในชีวิตของคุณจริงๆ กลัวว่าคุณจะเปิดโอกาสให้คนอื่นจริงๆ เพราะเขายอมไม่ได้ที่จะต้องสูญเสียคุณ เขาจะต้องมาทำทุกอย่างเพื่อปกป้องคุณเอาไว้ ไม่ให้คุณไปอยู่กับใคร ไม่ให้ใครได้คุณไป นี่คือพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก คนที่เกิดวันที่ 1 11 21 31 คนที่เกิดวันที่ 14 24 คนที่เกิดวันที่ 10 20 30 ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ